สวัสดีค่ะ บ้านสวนฟาร์มวาไรตี้นะคะ ส่งมอบความสุขอีกเหมือนเดิมจ้า
ต่างคนต่างแบบเหมือนแบบอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเป็นตัวของตัวเองอะครับแบบไม่ไม่ต้องมามามีกำแพงอะไรกั้นแบบสบายๆปล่อยไหลมันทำให้แบบการทำงานเป็นธรรมชาติแล้วก็เวลาเล่นอะไรด้วยมันก็แบบดูมีเสน่ห์ดูแล้วแบบยิ้มตามอะไรแบบเนี้ย